สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าค่ะ และผานหกใหม่นะคะ ผานหกยี่สิบสี่นะคะ ของใหม่แกะกล่องเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ เป็นตัว Special นะคะ เป็นรุ่นขายดีนะคะ รถจดทะเบียนปี ห้าเจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะ ห้าเจ็ดถึงห้าแปด เลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายของรุ่น แอล สี่เจ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลยนะคะสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special ตัวนี้นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เป็นระบบเกียร์ shuttle ด้วยนะคะ เป็นเกียร์รุ่นใหม่ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานค่ะ มาดูสีสันรอบๆคันนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ มีรอยถลอกบ้างนะคะ ตัวนี้สามารถเก็บสีให้ได้นะคะ แต่ตัวนี้เราขายสภาพเดิมๆนะคะ หรือว่าท่านไหนชอบแบบว่าสีใหม่ๆ ก็สามารถแจ้งได้เลย ทางร้านเก็บสีให้ได้นะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้านะคะ สภาพสวยนะคะ ดอกเต็มเป็นยางโอตานิคู่ตัวด้วยนะคะ นี่ค่ะ ยางหลังก็เช่นกันค่ะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวของรถนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ ด้านหลังของรถนะคะ ตัวนี้มีเก็บสีบ้างเป็นบางจุดนะคะ พี ที โอ นะคะ เปลี่ยนซีลมาให้เรียบร้อยนะคะ ซีลล้อก็เปลี่ยนมาแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปก็พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ มาพร้อมผานหกนะคะ ตัวนี้ผานหก ของใหม่นะคะ ของ NASA เลยนะคะ ใบเต็มนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะ ได้ผานใหม่ไปด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special ตัวนี้นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าแล้วก็ผานหกนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเป็นสีเดิมจากโรงงาน ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ ลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะ ตัวนี้โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทนะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านรับค่าแนะนำไปเลย ห้าพัน บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่ค่ะ สนใจก็โทรได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ Kubota แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special คันนี้กันเลยค่ะ